อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพำปั๊มเสียงเขียดร้องแอบแอบนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบ้านนานะครับอำเภอบ้านนานะครับเรียกว่าพามาดูที่แปลงสวยๆงามๆเส้นลาดยางไปที่โรงเรียนเตรียมห่างจากเส้นเมนสุวรรณสอนนะครับเข้ามาเนี่ยเส้นนี้นะครับเพียงห้าร้อยเมตรทำเลสวยใช่ไหมครับสวยครับแล้วผมพามาดูที่นะครับหนึ่งไร่สามงานสาม หนึ่งไร่สามงานเก้าสิบสองตารางวานะครับนี่ตัวนี้กำลังสวยเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับใครที่มองหาที่ดินนะครับแปลงนี้ผมแนะนำนะหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรลึกลงไปอีกห้าสิบเมตรเรียกว่า สวยมากครับแปลงนี้ หนึ่งไร่กำลังพอดีถมที่ส่วนหนึ่งนะครับจะทำเป็นธุรกิจการค้าการขายก็ได้เพราะมันติดถนนหลักเลยนะครับเมื่อเราทำสวนเราสามารถเอาผลผลิตมาขายตรงนี้ได้วัยเกษียณอยากจะมองหาที่ดินแล้วมันสามารถต่อยอดได้ต้องแปลงนี้ครับแล้วแบบหนึ่งไร่สาม สามงานเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองตารางวาเนี่ยกำลังดีและกำลังเหมาะสมนะครับ อ่ะแปลงนี้นะครับย้ำเลยนะครับทำเลสวยติดถนนลาดยางเมนนะครับแล้วห่างจากสุวรรณสอนเพียงห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับอากาศดีทำเลสวยทำเลงามเอาไว้ทำธุรกิจหรือ วัยเกษียณต้องแปลงนี้ครับ ฝากติดตามที่ช่อง YouTube นะครับที่ดินนครนายกเพื่อไม่พลาด นะครับที่ดินแปลงสวยๆงามๆของต้อมอสังหาได้อัปเดตเข้าไปนะครับวันนี้ก็มาตากฝนนะครับเพื่อนำเสิร์ฟแปลงสวยแปลงนี้แปลงสวยครับกำลังชุ่มฉ่ำเลยนะครับอ่าทักด่วนครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก สามทำเลสวยทำเลติดถนนทำเลดีทำเลมีอนาคตต้องแปลงนี้ครับ